สวัสดีครับผม วันนี้ก็มาอยู่กับงัวน้อยคือเก่าครับผม นี่ครับ ก็วันนี้ก็ กินอาหาร แห้งครับผม <laughs> เฟืองครับผมสลับกันกินแหน่ กินแต่หญ้าแล้วก็เบื่อ หญ้ากำลังตัดอยู่ครับตอนนี้กินเฟืองถาครับผม วันนี้มีเป็นคิวของหญ้าแพงโกลานะครับเนาะจะไม่ให้งัวกิน เนี่ย กิน เฟืองแห้งถางครับ มีคนถามว่านี่คืองัวคือตัวน้อยแถวว่าซั่นก็คือว่า มันเป็นลูกงัวครับผม ซื้อลูกงัวเขามาขุนครับ แม่มันตายนะ แม่มันตายในสนามรบว่าซั่น <laughs> ก็เลยได้ซื้อมาขุนครับผมมาขุนขายครับผม ใครสนใจก็ โทรเข้ามาเบิ่งนะครับเด้อโทรเข้ามาว่าไปสนใจงัวน้อยนี่ครับประมาณก็บ่น้อยมันได้แต่ว่าก็ใหญ่อยู่เด้อล่ะ ก็ถือว่าใหญ่อยู่ครับบ่ถือว่าน้อยครับปานใด นี่ครับผม ก็อยู่ประมาณนี่แหละครับประมาณความสูงอยู่ประมาณเมตรหนึ่งนี่แหละ ประมาณเมตรหนึ่งครับความสูงของงัว เป็นงัวน้อยครับผม ซื้อเอาหลวนมาขุนครับ ใครสนใจก็ เดี๋ยวผมถิ่มเบอร์โทรมาถามมันครับเด้อเขตงัวตอนนี้งัวนี่อยู่อุบลเด้อครับเด้อ อยู่อุบลครับงัว ใครอยู่ไกลกับสามารถมาเบิ่งได้ ว่าได้บ่เป็นงัวกระโดนครับผมงัวน้อยครับ บ่แม่นงัว <laughs> บ่แม่นงัวจิ๋ว <laughs> โอ้ย มีคอมเมนต์ถามว่าเป็นงัวคืองัวจิ๋วบ่ครับว่าซั่น บ่แม่นครับผมงัวน้อย ลูกงัว ซื้อลูกงัวมาขุนครับผม เนี่ยเห็นบ่ นี่ครับ ตัวมันก็อยู่ประมาณเนี่ยตัวน้อยๆมีหลายไซส์ครับผม ใส่ในใส่ใหญ่ใส่น้อยครับ ตัวนี้ก็อยู่ประมาณ เมตรหนึ่งนี่แหละ ตัวนั้นก็ประมาณตัวนี้ประมาณเมตรความสูงประมาณเมตรหนึ่งนะครับ ความยาวผมไปดูประมาณ2 เมตรนะ2 เมตรนิดๆนี่นะครับ ความสูงกับรายละเอียดแหละครับเพราะว่าเป็นงัว ลูกงัวรุ่นคราวเดียวกันนะครับ มองไปซื้อแรงไปซื้อมาครับว่าพ่อแม่มัน ตายครับก็เลยได้ซื้องัวน้อยมาขุนครับผม กำไรบ่หลายครับแต่ว่าก็ เลี้ยงครับผม นี่ครับ ความสูงก็ แทบจะเท่ากันเลยนะ ห่างกันบ่กี่เส้นนะผมบอก ความสูงของวัวอยู่ประมาณเมตรหนึ่งเห็นไหม ต่ออยู่ตาหากดี ถ้าสนใจก็โทรมาเด้อครับเด้อเดี๋ยวจะติดเบอร์โทรให้ เขตไกลมาเบิ่งได้เลยครับ เป็นงัวกระโดนครับผม หางัว ใส่บุญ ก็ได้ งัวกระโดนหน่อยครับ ลูกงัวครับลูกงัวบ่แม่นงัวใหญ่ ขอชี้แจงให้ทีนี้ด้วยว่า มันไม่ใช่วัวไอ้นี่ครับมันเป็นลูกวัวครับผม โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนละครับ ถ้าชอบวิดีโอนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยครับเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆ ผมจะพาเบิ่งงัวงามๆราคาแพงๆมีครับผมแถวๆนี่แหละต้องห่วงครับงามแห้งผมแพทย์หน่อยนะว่าจะพาเบิ่งครับ นี่ครับถ้าสนใจกันเดี๋ยวจะโทรมาด้วยครับเด้อเพื่อจะได้งัวหน่อยไปเลี้ยงครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ครับผม บาย